กวาง จาง ดี ดี
มิถุนา
อีนา
ยน
เดินดอจอดอมานา นอโออี
เรื่อง
เรือ
มาตรา
นาลา
มาตรา
มานา
ตัวสะกด
ดูนาโด
ตรง
โก
ตาม
ตาม
มาตรา
นาลา
ให้
ไอ
นักเรียน
นาเดีย
เขียนคำ
เดินน้ำ
ใน
นา
มาตรา
นาลา
ตัวสะกด
ยอดีโด
ตัว
ดัว
สะกด
ดาโด
ตาม
ตาม
มาตรา
นาลา
ต่อไปนี้
อมาดี
มาตรา
นาลา
ละ
ละ
ห้าคำ
อาลา
หนึ่ง
เด
คำ
อาม
ที่
ดี
สะกด
ละเน
ด้วย
เดือน
มาตรา
นาลา
ตัวสะกด
ตัวเดโด
แม่กง
แมนโด
ตอบ
จอม
ตรง
เบ
ธง
โก
ธง
โด
ธง
โด โด
ธง
โด
ลง
เน
ลง
โก
จง
โด
งง
เน เน ตอ
สอง
ตอ
คำ
อัม
ที่
ดี
สะกด
ดาโด
ด้วย
ดวน
มาตรา
ลาลา
ตัวสะกด
โดดาโด
แม่กลม
แมนโด
ตอบ
ดอ
เกม
เย
กำ
ตำ
คราม
น้ำ
คราม
ลาม
คราม
คราม
คอควายคราม
น้ำ
ออม
อม
จอม
ดอ
สาม
ตาม
คำ
น้ำ
ที่
ดี
สะกด
ดาโด
ด้วย
เดือน
มาตรา
นาลา
ตัวสะกด
วดาโด
แม่เกย
แมนเน
ตอบ
ดอม
คุย
วี
ถ่าย
อาย
อร่อย
ลาลอย
สงสัย
ตัวใจ
คุยเขี่ย
ตัวเอีย
คุย
วี
เขี่ย
เอีย
สี่
ดี
คำ
อัม
ที่สะกด
ดีดาโด
ด้วยมาตรา
ลาลา
ด้วย
เงิน
มาตรา
ลาลา
ตัวสะกด
โดดาโด
แม่เกิล
นันเดอ ดอม แมว ขาว ละ
เขียว
เดียว
ข้าว
ละ ดาว
กาว
ดาว